โอเค ก่อนหน้านั้นเราถึงในส่วนตรงของหน้านี้ใช่ไหมคะ ที่ครูให้จดเนาะก็คือเป็นงานเนื่องจากแรงคงตัวซึ่งมีทั้งหมดห้ากรณี ซึ่งกรณีที่หนึ่งถึงสี่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกรณีที่ห้า จริงๆไม่ต่างจากกรณีที่หนึ่งถึงสี่เลย ตัวอย่างเช่นเหมือนกับกรณีที่ห้าเนาะ คือการที่มีหลายแรงนั่นเอง สมมติว่าเราให้ W รวมเนี่ยก็คือเป็นเกิดจากงานทั้งหมดมารวมกัน โดยจากภาพเนี้ยมีแรงทั้งหมดอยู่สามแรง แปลว่างานจะเกิดทั้งหมดสามงาน ทีนี้การหา W ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวครูเขียน W รวมเนี่ย ก็เกิดจากการที่ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง บวก ดับเบิลยู สาม ถูกไหมคะ ทีนี้งานหาได้จากไหนต่อ คำว่าตัว ดับเบิลยู หนึ่ง เนี่ย อ่ะครูแยกออกมา หาได้จากสมการอะไร จำได้ไหมเอ่ย สมการนี่ สมการเดียวนะคะ สมการเดิม มีแค่สมการเดียว ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือ W เท่ากับ อ่ะ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือ W ก็คือ เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมคะ คูณกับอะไร คูณกับระยะ หรือว่าตัว x อ่ะครูเขียนอย่างนี้เนาะ x แล้วก็ cos เซตา โดย x นี่ก็คือต้องเป็น x หนึ่ง เซตาก็คือต้องเป็นมุมหนึ่งแบบนี้ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีสามแรง เราเราก็ต้องหาทั้งหมดสามงาน เหมือนกันนะคะ จากนั้นพอได้งานที่หนึ่ง งานที่สอง งานที่สาม ก็เอามาบวกกันเพื่อให้ได้งานรวมประมาณนี้ ทีนี้ครูจะให้จดอะไรบ้าง จดหน้านี้หน้าแรกนะคะ ให้จดต่อจากกันเดิมก็คือหน้านี้หน้าที่หนึ่ง ให้จดเป็นตัวอย่างการคำนวณนะคะ ก็คือโจทย์บอกว่าเด็กคนหนึ่งออกแรงสม่ำเสมอเก้านิวตัน ลากของตามแนวราบเป็นระยะทางสามเมตร จะได้งานเท่าใด เท่าไหร่เราไม่ใช่เท่าใด ทีนี้โจทย์บอกว่าเด็กคนหนึ่งออกแรงสม่ำเสมอ คำว่าแรงสม่ำเสมอหมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมติว่าเด็กคนนี้อ่าลากกล่องนี้ใช่ไหมคะ คำว่าสม่ำเสมอเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปหนึ่งเมตร เขาก็ออกแรงเก้านิวตัน สมมติถ้าผ่านไปสามเมตร เขาก็ออกแรงเก้านิวตัน ผลักไปเป็นสิบเมตร ยี่สิบเมตร ไปเป็นกิโลเนี่ย เขาก็ออกแรงเก้านิวตัน อันเนี้ยคือคำว่าแรงสม่ำเสมอ ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะไม่เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าลากไปเมตรนึงก็น่าจะเหนื่อย อาจจะเบาแรงอาจจะอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นในอุดมคติเนาะ โจทย์บอกว่าสม่ำเสมอก็สม่ำเสมอนะคะ ทีนี้ คำว่าแรงเนี่ยก็คือตัวแปรอะไรเอ่ย อ่า ตัว F โจทย์ให้มาเป็นนิวตันยังเป็นแล้วนะคะ เป็นเก้านิวตันแล้ว ลากของไปตามแนวราบ แนวราบก็คือแกน x ก็คือถูกต้องแล้ว จากนั้นเป็นระยะทาง คำว่าระยะทางระยะห่างในเรื่องของงานเนี่ยก็คือตัวแปร x นะคะ ทีนี้โจทย์ถามหางาน งานก็คือ work work ก็คือตัว W เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ก่อนมาเป็น W เท่ากับ F เอ่อ delta x หรือผลต่างของระยะทางเนี่ย จริงๆแล้วมันคือสมการ F เอ้ย ขออภัยค่ะ W เท่ากับ F คูณกับ x แล้วก็ cos theta เนาะ ซึ่งคำว่าแนวราบหรือระนาบเนี่ย เราจะสังเกตว่านี่คือกล่อง อันนี้คือแรง มันทำมุมเท่าไหร่กับ อ่า พื้น มันทำมุมเท่าไหร่คะ ไม่ทำมุมกันเลย ก็คือทำมุมเท่าไหร่ อ่า ศูนย์องศา ก่อนที่จะแทนค่าเนี่ย จริงๆสมการมันเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า F คือเท่าไหร่เอ่ย F คือ อ่ะ ครูตัดบรรทัดนี้ออกนะ อันนี้ไม่ต้องจดนะ F ก็คือเก้านิวตัน คูณกับ x ก็คือระยะห่างกี่เมตรคะ ได้ระยะทาง อ่า ได้สามเมตร คูณกับ cos กี่องศา ศูนย์องศา ทีนี้ cos ศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย เอานิ้วขึ้นมา cos ศูนย์ก็คือนิ้วที่หนึ่งเนาะ cos คือฝั่งขวาจะเหลือนิ้วทั้งหมดกี่นิ้ว เหลือสี่นิ้วนะคะ ตรงกลางมือก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เหลือสี่นิ้วนะคะ เราก็ใส่เลขสี่ใช่ไหมคะ สี่อย่างนี้ก็จะได้รูทสี่ ถอดรูทออกมาก็ได้สอง สองส่วนสองก็ได้เป็นหนึ่ง เพราะงั้นหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวมันเอง อ่ะ ครูตัดกลายเป็นหนึ่ง ซึ่งสามคูณหนึ่งก็คือสาม มันก็จะเหลือเหมือนเดิม ก็จะเหลือเหมือนบรรทัดนี้เลย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เพราะงั้นงานในข้อนี้ได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จริงๆแล้วเวลาตอบเราก็ต้องเขียนตอบให้ชัดเจนว่าตอบตอบ ตอบว่าเด็กคนนี้จะได้งานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จูลนะคะ ตรงนี้เขียนเองนะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างการคำนวณที่ครูให้จดนะคะ ทีนี้มาดูงานของเรา งานของเราก็คือเปิดใบงานนี้นะคะ บทที่ห้า งานและพลังงาน ใบงานที่หนึ่งนะคะ ข้อที่ครูให้ทำก็คือจะเป็นวงกลมนี่สีดำคือให้ทำเอง ส่วนสีแดงเนาะ สีแดงคือครูจะเฉลยให้ เอาไม่ตรงอีก อ่า เป็นว่าถือว่าครูพูดในนี้เนาะ สีดำคือให้ทำเอง ส่วนวงกลมสีแดงครูจะส่งเฉลยให้นะคะ ตัวอย่างเช่นเหมือนงานเนี่ยคืออะไร ซึ่งครูเคยบอกแล้วว่างานคืออะไรเอ่ย งานคือแรงที่กระทำกับวัตถุใช่ไหมคะ แล้วทำให้วัตถุเป็นยังไงคะ อ่า เกิดการเคลื่อนที่เนาะ ตามแนวแรง ย้ำว่าตามแนวแรง ตั้งฉากเนี่ยไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันต้องเป็นตามแนวแรงระนาบเท่านั้น ทีนี้หน่วยของ จริงๆงานอันนี้ในส่วนของความหมายเราไปจดตามหนึ่งตัวสมุดที่ครูให้จดได้นะคะ จะได้ละเอียด เอาสมการมาด้วยก็ได้ ทีนี้ต่อมาหน่วยของงานระบบ เอส ไอ หน่วยของงานคืออะไรเอ่ย อ่า จูลนะคะ ทีนี้ข้อสามอาจจะงงเนาะ งานหรือว่าตัว W นี่เอง จริงๆมันจะเป็นวงเล็บลักษณะนี้ อ่า งานคือ W ทีนี้แรงคงตัวก็คือตัว F กระทำกับวัตถุและทำให้วัตถุเคลื่อนที่แต่การกระจัดหรือระยะทางเนี่ยก็คือตัว x หรือว่า delta x เนาะ หาได้อย่างไร คำว่าหาได้อย่างไรหมายความว่างานเนี่ยหาจากอะไร เราก็ไปเขียนว่างานหาได้จากผลคูณของตืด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 อ่า ไปดูมาในสมุดนะครูพาจดแล้ว ซึ่งเขียนสมการได้ตืดตืดตืดประมาณนี้ โอเค ทีนี้ข้อสี่ ออกแรงยกถุงให้เคลื่อนที่เป็นระยะทางต่างกัน งานที่ทำในแต่ละกรณีจะเท่ากันหรือไม่ ครูเคยสอนแล้วว่าในกรณีที่ไม่ว่าจะมีคนเนี่ยอ่ะเดินเนาะ แล้วก็ยกถือกระเป๋า เหมือนที่ครูให้เพื่อนให้แคร์เนาะ เดินออกไปยืนแล้วก็ถือกระเป๋า แรงที่เกิดขึ้นเนี่ย แรงยกหรือแรงดึงเนี่ยมันขึ้น แต่ตัวคนเนี่ยเดินใช่ไหมคะ เป็นระยะทางเนาะ ก็คือเดินไปข้างหน้า ซึ่งแรงกับระยะที่เดินไปข้างหน้ามันเป็นยังไงคะ อ่า ตั้งฉาก คำว่าตั้งฉากนี่คือกี่องศา อ่า เก้าสิบ องศา ซึ่งจากสมการเนี่ยงานเนี่ยเท่ากับ F คูณกับ x แล้วก็ cos เซตาใช่ไหมคะ ซึ่ง cos เก้าสิบ จำไว้เลยว่ามีค่าเป็น อ่า เป็นศูนย์ ซึ่ง cos เก้าสิบ เนี่ย มีค่าเป็นศูนย์ แปลว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ ศูนย์ แปลว่างานในข้อนี้เท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ออกแรงยกแล้วเคลื่อนที่ไปเป็นแนวระนาบหรือแนวระดับเนี่ย งานจะเป็นศูนย์นะคะ หรือแม้กระทั่งเราถือกระเป๋าแล้วเดินขึ้นบันได อันนี้งานเป็นศูนย์เหมือนกัน เพราะงั้นไม่ว่าจะได้ระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร หกร้อย เมตร อ่ะ ต่อให้ x เป็นสิบ ต่อให้ x เป็นร้อย ต่อให้ x เป็นพันเมตร หรืออะไรก็แล้วแต่ ยังไงคอสที่เกิดขึ้นหรือมุมที่เกิดขึ้นมันคือ เก้าสิบ องศา ซึ่ง เก้าสิบ องศาก็คือมีค่าเป็นศูนย์ เพราะงั้นศูนย์คูณอะไรก็ได้เป็นศูนย์ ซึ่งงานต่างกันไหมคะ หรือเท่ากันเลย เพราะอะไร เพราะงั้นในข้อนี้เขียนลงไปด้วยนะ จากเหตุผลที่ครูอธิบายให้ฟัง จริงๆครูจะให้ทำเอง แต่ว่า เนื่องจากว่าระยะเวลาในการเรียนของเราเนี่ย ด้วยความที่ว่าเราเรียนวันอังคารเนาะ แล้วก็ เอาไม่ใช่เรียนวันจันทร์ แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันศุกร์ เราอาจจะลืมนะคะ ทีนี้ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด เดี๋ยวครูจะส่งเฉลยให้นะคะ แล้วถ้ามีเวลาครูก็จะอธิบายย้อนหลังให้นะคะ ทีนี้ถัดมาในการคำนวณ ครูให้ทำข้อ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ข้อเจ็ดนะคะ ให้ทำเอง ทีนี้ตัวอย่างเช่นทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวครูพาทำแล้วกันเนาะ ชาวบ้านคนหนึ่งหิ้วถังน้ำอ่าเห็นเห็นภาพแล้ว มีชาวบ้านเดินเดินอยู่ไปตักน้ำอ่าอันนี้เป็นถังน้ำนะคะ หิ้วแปลว่าแรงที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง แรงดึงแรงยกขึ้นเนี่ยก็คือแรงพุ่งขึ้นถูกไหม เคลื่อนที่ไปบนพื้นระดับพื้นระดับคือแกนไหนเอ่ยคำว่าแนวระดับพื้นระดับแกนอ่าแกน x นะคะ นั่นหมายความว่าคนเคลื่อนที่ไปในแนวแกน x แบบนี้ ได้ระยะทาง สิบ เมตรเนาะ อันนี้เป็น F นะคะ แรงดึงเนาะ จงหางานอ่าหางานหา work ก็คือหา W เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แรงหรือว่าน้ำหนักในข้อนี้โจทย์ให้มาเป็นนิวตันแล้วเนาะ ทีนี้จำสมการได้ไหมคะ?